สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิว คุณแม่นะคะ คุณแม่ตุ๋ยของเฮานะคะ ผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงวัวเป็นชีวิตจิตใจ สมัยก่อนอยู่เมืองบางกอกเพิ่นเป็นคุณนายเล็บแดงจึ่งขึ่งเด้อค่ะ แต่พอมาอยู่บ้านแล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นจ้า Back to basic นะคะ เลามักมักเลี้ยงวัวค่ะ เลาว่าไคกว่านอนอยู่เรือนอยู่ซื่อซื่อนะคะ ขายงัวได้ปีละแสนพู้น เพิ่นว่า คุยใส่เราอีกนะคะ อ้าว เฮ็ดไปมื้อใดคันจ่มเมื่อยก็คือ ขายยกคอกนะคะ คุณแม่จ๋า เลาว่าเหี่ยออกบ่เป็นหยัง เฮ็ดสิ่งที่เจ้าของมักก็มีความสุข เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นลูกลาออกจากงานออฟฟิศ จากกรรมกรในห้องแอร์ออกมาเพื่อที่สิมาปลูกต้นไม้ ก็อย่ามาหาว่าลูกขี้คร้านนะจ๊ะ ก็คือปลูกต้นไม้ไว้ ต้นไม้เราอยู่โตแล้ว อิฉันก็สิพาอีแม่กับอีพ่อไปโรดทริปนะคะ ความฝันของแม่ตั้งแต่มื้อพ่อก่อนเกษียณ เลาว่าเลาสิพากันไปโรดทริป จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้จะสามปีแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้ไปไสจักหม้องอยู่ ผันมาเจอโควิดอีกต่างหากนะคะ ก็เลยได้นอนเลี้ยงวัวอยู่นาจ้า อ้าว ปลูกต้นไม้ให้มันอยู่โต ต้นไม้ใหญ่เลี้ยงเจ้าของแล้ว ขายงัวจ้าแม่ ลูกสิพาไปเลาะ แม่ฉันก็ขยันขยันแบบนี้ล่ะจ้า แต่ว่าฉันบ่ขยันเด้อจ้า ขี้คร้านคือหยังนี่ คันแดดร่มลมบ่ตกนะคะ อย่าสิฝันว่าสิออกมานะคะ นานี่ พู้น งัวเพิ่น งัวแม่มานนะคะ กำลังท้องอยู่หมดซุโต ในคอกตอนนี้เรามีอยู่สามแม่นะคะ มีแต่แม่มานหมดซุโต โตนี้นะคะ กินหญ้ารวยรวยอยู่นี่ กำลังสิออกแล้วค่ะ อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งจ้ะ เจอกันนะคะ ลูกงัวเบบี๋